สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราวันนี้ก็มาพบกับหนุ่มบ้านนาหาเรื่องกันอีกแล้วครับสำหรับวันนี้ผมมารายงานราคายางพาราประจำวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้อันดับแรกเริ่มมาดูกันที่ราคาน้ำยางสดหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้กิโลกรัมละ สี่สิบสองบาทจุดหนึ่งศูนย์ ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ราคาท้องถิ่น สามสิบแปดบาทจุดหนึ่งศูนย์ ยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ราคา สี่สิบสามบาทจุดสองสอง ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดศูนย์เก้า ราคาท้องถิ่น สี่สิบบาทจุดสองสอง ยางแผ่นรมควันชั้นสามไม่อัดก้อน ราคา สี่สิบหกบาทจุดศูนย์สอง ปรับบวกเพิ่มขึ้นมาที่ ศูนย์จุดหกหนึ่ง ราคาท้องถิ่น สี่สิบสามบาทจุดศูนย์สอง ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้ สี่สิบบาทจุดสองเก้า ราคาทรงตัวเหมือนเมื่อวานนะครับ ราคาท้องถิ่น สามสิบเจ็ดบาทจุดสองเก้า ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สดวันนี้ ยี่สิบบาทจุดหนึ่งสี่ ราคายังทรงตัวนะครับ ราคาท้องถิ่น สิบเจ็ดบาทจุดหนึ่งสี่ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ พักชั่วโมง ยี่สิบสองบาทจุดหนึ่งห้า ราคายังทรงตัวนะครับ ราคาท้องถิ่น สิบเก้าบาทจุดหนึ่งห้า ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค้างคืน ยี่สิบหกบาทจุดหนึ่งแปด วันนี้ราคายังทรงตัว ราคาท้องถิ่นก็คือ ยี่สิบสามบาทจุดหนึ่งแปด นั่นเองครับ และยางเครปยางก้อนถ้วยวันนี้ สามสิบบาทจุดสองหนึ่ง ราคาก็ยังทรงตัวนะครับ ราคาท้องถิ่นก็คือ ยี่สิบเจ็ดบาทจุดสองหนึ่ง นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ไปชมการซื้อขายยางพาราของต่างประเทศกันเลยนะครับ ว่าทิศทางแนวโน้มจะเป็นอย่างไรและราคาอื่นๆนั่นเองครับ